สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาลอยพาไปนะคะ จะพาทุกคนไปรีวิวที่พักมินหานโฮมสเตย์อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ ไปดูห้องพักกันเลย ในห้องพักนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะมีตู้เย็นพัดลมกาต้มน้ำร้อนไดร์เป่าผม แล้วก็ปลั๊กไฟไว้ให้เนาะ ห้องพักก็น่ารักประมาณนี้เลยค่ะ cozy มาก feel แบบไม้ไผ่ไม้ไผ่นะคะ ทุกคนแล้วก็กางมุ้งดูดิ ห้องพักคือแบบมีความแบบอบอุ่นน่ารักอะทุกคนนี่ประมาณนี้เลยดูสิ ไปเดี๋ยวพาลอยพาไปดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำกว้างมาก นี่น่ารักประมาณนี้เลยทุกคน เนี่ยสุขภัณฑ์ครบเครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่นก็มีนะทุกคนแชมพูแล้วก็สบู่มีให้ครบเลยอ่างล้างหน้ากระจกนะคะ ประมาณนี้เลยจ้า เนี่ยทุกคนดูดิพอเราจะบอกว่าที่เนี่ยสะอาดมาก ห้องน้ำแบบสะอาดสุดๆ น่าใช้ มันจะเป็นแบบไม่ไม่ใช่กึ่ง open นะทุกคน แต่ว่าแบบเออมันก็มีลมเข้าได้อะแบบโชคดีที่มีแบบว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะ มันก็จะแบบหนาวๆเย็นๆนิดนึงนะคะ นี่สะอาดเวอร์ ถึงแม้ว่าจะเป็นโฮมสเตย์นะคะทุกคน แต่ว่าเครื่องใช้อุปกรณ์เนี่ยมีให้ครบเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาลอยพาไปดูรอบๆด้านนอกของที่พักของเรานะคะ นี่น้องก็จะเป็นแบบบ้านเป็นหลังๆเลยทุกคนมีความเป็นส่วนตัวสูงมาก ตอนนี้มีที่พักอยู่ประมาณแค่สองหลังเองนะ แล้วก็ข้างๆหลังเมื่อกี้เนี่ยก็กำลังทำอยู่น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งยังไม่ได้ถามพี่เขาว่า เป็นแนวไหนอะทุกคน แต่ว่าพี่เจ้าของอะน่ารักมากแบบอบอุ่นมากเลยทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศแบบหน้าที่พักเลยอะทุกคน คือออกมาก็บรรยากาศนี้เลย อยู่ที่พักได้ทั้งวันแบบไม่ต้องออกไปไหนเลยทุกคนดูสิ ภูเขาแบบ อันนี้ยังไม่นึกถึงว่าแบบตอนกลางคืนแบบจะเป็นยังไงแล้วแบบตอนเช้ามืดอะไรอย่างเงี้ยจะบรรยากาศดีแค่ไหนอะนะคะทุกคน ดีมาก แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นวิวแบบว่าอ่างแช่ตัวทุกคนดูสิ ดูเวลาเราแช่นะ เราก็จะได้เห็นแบบวิวมุมนี้เลยอลังมากค่ะ กลางวันกลางคืนสวยแบบนี้เลย อ่ะค่ำคืนเราก็ต้องหมูกระทะบนเขาบนดอยกันสักหน่อยนะจ๊ะ Good morning ค่ะทุกคน เราตื่นสายไปหน่อยนะ อุ๊ยขออภัยกล้องไม่โฟกัสนะคะ เพราะว่าตาเราอะมองของจริงคือไม่ได้มองหน้าจอเลยว่าเราไม่ได้โฟกัสที่กล้องเนาะ สวยแบบนี้เลย ทุกคนอันเนี้ยคือตื่นสายแล้วนะ น้องหมอกเขาก็จะแบบน้อยนิดนึง แต่ว่าตอนที่เราไปมันเป็นปลายฝนต้นหนาวนะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนไปแบบหน้าหนาวกว่านี้ก็คือหลังจากที่เราลงคลิปอะมันจะต้องสวยกว่านี้แน่นอน ทุกคนดูบรรยากาศสิ อันนี้เปิดประตูออกมาจากหน้าบ้านก็เป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วก็กลางคืนอะเราจะบอกว่าเราอะไม่ได้ปิดประตูก็คือเปิดม่านเอาไว้เลยนะ บรรยากาศแบบนี้เลยน้องหมอกคือเยอะแบบนี้เลย แล้วก็สวยมาก เช้าๆเราก็มาตรงนี้เลยค่ะทุกคนตั้งกล้องถ่ายรูปหน้าบ้าน ปัง และนี่ก็คืออาหารเช้าของเราค่ะโอ้โหทุกคนเอาจริงๆไม่น้อยนะ คือพอพอกินแล้วอะกินเกือบไม่หมดอะทุกคนมันอิ่มมาก แล้วพี่เขาก็ทำอร่อยมากแบบหอมรสชาติดีเวอร์นะคะ ก็จะมีแบบประมาณนี้เลยอาหารเช้าของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงสายๆของโฮมสเตย์นะคะทุกคนบรรยากาศก็ประมาณนี้เลยทุกคน นี่ขนาดสายๆแล้วนะ บรรยากาศยังแบบชิลยังสดชื่นอยู่เลยอะทุกคนเอาจริงๆมาพักที่เนี่ยคือไม่ต้องออกไปเที่ยวไหนเลยอะคือแบบพักที่แบบพักเป็นการแบบชาร์จแบตแบบจริงๆอะทุกคนนั่งระเบียงแบบพื้นไม้หน้าบ้านอะไรเงี้ยแบบชิลๆตอนเช้าดริปกาแฟอะไรอย่างงี้เนาะกลางคืนก็หมูกระทะยังไงแบบฝากแบบที่พักที่นี่ไว้ด้วยละกันสำหรับพาลอยก็คือสิบเต็มสิบไปเลยนะคะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ หรือว่ามีที่ไหนที่แนะนำอยากให้พาลอยพาไปอย่างเงี้ยแจ้งคอมเมนต์กันไว้ได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นข้อแนะนำจากพารอยเอง ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนสำหรับการรับชม บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ ขอบคุณครับ